สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้เราก็ จะพาทุกคนมาดูวิธีการทาบกิ่งจ้ะ ทำงานคนเดียว ในโรงเรือน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะการทำงานกันนี่ กิ่งพันธุ์เราใส่ ถุงแช่ไว้เอ้า ลืม เอากระติกน้ำเอาไว้ เอาน้ำออกก่อน จะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว เป็นวุ้นเลย เสื่อสาดอุปกรณ์เราพร้อมจ้ะหมอนพร้อม ไปทำงานกัน เราจะ ถ่ายคลิปก่อน พนักงานคนอื่นมาจ้ะจะได้ไม่ต้องติดเขาเนาะ อุปกรณ์เรามีมีด กิ่งพันธุ์ แล้วก็ ยางรัด ขั้นตอนแรกเราก็กรีด ที่จะทาบ ตามที่เรา วัดระดับไว้ บางทีมือก็ไม่เที่ยงจ้ะ เราก็ หากิ่งพันธุ์มา ตัดปลายก่อน แล้วเราก็กรีด แล้วก็ตัดปลายอีกรอบนึง แล้วเราก็มาทาบ นี่ก็เสร็จแล้วจ้ะต้นนึง เดี๋ยวมาดูไกลๆ เราก็เอา กิ่งออกก่อน แล้วเราก็กรีดลง กิ่งพันธุ์ตัดก่อน กรีด ตัดหัวนะ หนังยาง ถ้า ไม่พอดีเราก็ ตัดแต่ง ต้องให้มันพอดีกัน หัวไม่ไหมหัวไม่ได้ ต้องประกบกันสนิท นี่สนิทละ การทำงานกับฟินแลนด์น่ะถามว่ายากไหม ไม่ยากจ้ะการทำงานแต่ยากเรื่องภาษาจ้ะ เราเข้าไม่ถึงภาษาแล้วก็ การพูดของแต่ละคนก็เหมือนกันค่ะ บางคนก็พูดในลำคอบางคนก็พูดแบบ ฟังไม่ออก บางคนก็พูดเร็วจ้ะ เราก็เลยแบบว่า นะ บางทีก็ฟังเขาก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ก็ทำไปจ้ะ งาน ไม่มีงานก็ไม่มีเงินจ้ะแต่งานที่เนี่ยอ้อชอบมากเลยจ้ะชอบตรงไหนรู้ไหม มันก็อิสระดีจ้ะ วันนี้ได้ทำงานคนเดียวได้ถ่ายคลิป หัวหน้าก็หยุดวันเกิดจ้ะเพื่อนร่วมงานก็ไปทำหลังคาโรงเรือนอันใหม่อ้อก็เลยได้ ทำงานคนเดียว ชิลๆไปเลยจ้าวันนี้ ก็ไปเรื่อยๆจ้ะของอ้อแหละหัวหน้าก็ไม่ได้ว่า บังคับว่าเธอต้องได้เท่านู้นเท่านี้นะแกไม่ได้บังคับจ้ะทำไปเรื่อยๆ ทำงานคนเดียว สบายสบายชิวๆ ตัดออก เราได้แล้ว เราก็มา รัดคือเก่า ให้มันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เราก็ทำการพัน พันก็ ให้มันชิดๆจ้ะ นี่ เสร็จแล้ว คลิปนี้ขอลาจ้ะ บ๊ายบาย